หัวสักกระเทียมกินล่ะ <coughs> โอ้ มา อันเอาอันนั้น เจ้าเผือกลงน้ำคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆบ่เฮ็ดหยัง แดดแห้งร้อนแห้ง <laughs> จักไผสิญาติเว้าพี่น้องเอ้ย แดดร้อนแห้ง เอาเพิ่นมานอนน้ำนี่นอนนั่นสิเป็นชั่วโมงแล้วบ่ทันขึ้นอยู่นี่เพิ่นร้อนแห้งพี่น้องเพื่อน สิละ ลมก็แห้งแห้งเด้พี่น้องเพื่อน แดดแดดก็ แดดก็ร้อนแห้ง ลมก็แห้งแดดก็แห้ง มีตั้งแต่แนวบ่ถูกจ้ะเพื่อนๆนี่ เอาเพิ่นนอนน้ำอยู่นี่ เงียบเงียบพี่น้องเพื่อน ลมก็แห้ง เงียบมาเดี๋ยวนี้ มีมีมีเจ้าเดียวนี่ล่ะเอามาผูกนำหมู่นี้พี่น้อง อาศัยว่าบ้านข้างๆอยู่หันเถียงไร่เถียงอันบ้านเพิ่นไม่ย่อบ้านอยู่หน้าเนาะจ้ะเนาะก็อยู่ทางตะวันออกนี่ล่ะ ฟังแต่เสียงไก่ขันจ้ะเพื่อนๆ คันให้เพิ่นขึ้นเองล่ะ นอนเพิ่นนอนฮ้อน แล่นบำๆเลยฮ้อนแห้ง มันอันนี้ แดด แดดมันเริ่มแก่พี่น้องครับบ้านอันนี้เนาะทั้ง พ่อแม่เพิ่นก็ว่าแดดมันแก่เนาะจ้ะเนาะ อากาศมันร้อนมันเริ่มร้อนล่ะ บ่เฮ็ดอิหยังดอกมาคันมาเอาควายก็ ควายลงน้ำที่เก่าเวลาเดิมพี่น้อง เอาเพิ่นมาลงอยู่นี่ล่ะ จักสิไปเฮ็ดอิหยัง ก็อยู่กับธรรมชาติสิก็ถ่ายตั้งแต่อันนั้นรูปอันนั้นควายพี่น้องก็อย่าเบื่อกันเด้อจ้าเด้อ แม่นมันบ่มีอันนั้น คุณภาพคุณอิหยังก็สร้างเถาะก็เอาเพิ่นมาลงน้ำก็เว้าคุยนำพี่น้องพูดคุยกันนี่ล่ะจ้ะเพื่อนๆ ก็อยู่สานี่ล่ะมื้อนั้น ควายมันอันนั้นพี่น้อง มันคล้องเสือกนั่น ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอะลงไปโอ้ยน้ำบักเลิกหนึง นี่บ่กล้าได้บาดนี้ บ่กล้าปล่อยเขาเสือกบาดนี้ เสือกเอาไว้อยู่เทิงโคกพี่ พี่เสือกเพิ่นเอาไว้อยู่พี่เลยบาดนี้ มื้อนั้นปล่อยเสือกเสือกเพิ่นผัดแป้อันของของตอไม้อยู่ในน้ำบาดนี้ ก็ลงได้ลงไปเอาพี่น้องโอ้ย หวาดเสียวแห้งน้ำก็เลิกๆแน่พุ่น สาเพิ่นก็กว้างแน่ เพิ่นมาเอาไม้ลงแล้วตัวนี้ เพิ่นเอาไม้ลงเพิ่นอยากคนมาตึกแหนะจ๊ะเพิ่นอยากคนมาลักตึกปลาเพิ่นสอนปลาเพิ่นปลาเพิ่นก็หลายเด้ ยามน้ำมันไหลลงมาทางนี้เข้ามาในอันนั้น เพิ่นเปิดปากให้น้ำเข้า น้ำมันก็เต็มพีเต็มฝั่งพี ปลาเพิ่นก็เพิ่นปลาเพิ่นหลายจ้ะ ที่มันกว้างน้ำมันก็หลาย สิละพี่น้องเพื่อนๆเฮามันอยู่ทงอยู่ทาเนาะจ้ะเนาะก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายธรรมชาตินี่ล่ะจ้ะ จักสิไปเฮ็ดอิหยังถ่ายคลิปอิหยังให้พี่น้องได้เบิ่ง พี่น้องบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อจ้าเด้อ บ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังจ้ะ บ่ได้ มันเป็นอันส่วนบุคคลเนาะจ้ะเนาะ มันห้ามไผบ่ได้ดอกจ้ะ ห้าม ห้ามกันบ่ได้ แล้วแต่พี่น้องสิเบิ่ง พี่น้องบ่เบิ่งก็ปัดถิ่มไปก็ได้จ้ะพี่น้องเพื่อนๆ มันจั่งซี้ล่ะจ้ะ อยู่ท่งอยู่ท่าอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่มีอิหยังมากมายดอกจ้ะ นอกจากนี่ละ ป่าอันป่าเขา ป่า ป่าเขาก็เกี่ยวข้าวออกแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆเนาะ เกี่ยวข้าวออก บาดนี้ก็ มันก็มีแต่ตอเฟืองแห้งติล่ะ หญ้าก็เริ่มสิบ่มีอันนั้นป่งแล้วล่ะจ้ะพี่น้องเพื่อนๆ มันแดดหลาย หญ้ามันก็เกิดอันเริ่มเฉาเริ่มเหี่ยวเข้าไปแล้วล่ะ ใกล้สิบ่ได้กินแล้วล่ะ เจ้าเผือกก็ได้ เอาให้พี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศนำกันส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆทุกคน อยู่ดีมีแฮงกันเด้อจ้าเด้อ ขอให้ปังๆเด้อจ้าเด้อ พ้อกันใหม่จ้า คลิปหน้า